สวัสดีค่ะพี่น้อง ไฮ่แรกยังบ่แล้วพี่น้องจ๋า แต่แต่หาดูจะเสร็จแล้วนะคะ ไฮ่ที่สองถ้าพ่อกำลังไถพี่น้องเอ้ย คือมาล่มแท้เด้ อ้วนมันใหญ่โพดมึงว่ามันก็บ่ซ้ำกันกับมึงดำบ่ <laughs> โอ้ย อันนี้จะเป็นสองงานนะคะพี่น้อง งานแรกนะคะดู งานแรกครับพ่อกำลังถ่ายอยู่นะคะ งานที่สองนี่เนาะ ตะกี้นั้นไร่บ่ได้ใหญ่ขนาดนี้ดอกพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ป้านคันขึ้น รถเข้ามาดูดให้แล้วก็เลยป้านคันขึ้น เวลาน้ำท่วมท่วมเบิดแถวนี้นะเวลาเพราะว่าที่แนมเห็นป่าทางหลังน่าจะเป็นห้วยเนาะ ห้วยห้วยโสก เวลาน้ำป่าไหลหลากหรือว่าน้ำแกงบ้านเราเอิ้น ก็สิท่วมขึ้นมาพี้แหละ ฮอดคันแล้วแต่กี้บ่ได้มีคันบ่ได้มีหนองดอกพี่น้อง อยู่จนฮอดไร่นาทางเทิงพู้น แถวนี้ก็สิมีแต่น้ำเบิดทางนี้ก็ได้ ใกล้สิแล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะไร่แรกนี่ สามเอื้อยน้องและสามเอื้อยน้องถ้าแม่ไปเลี้ยงงัวนะคะ น้องสาวสู้อีหลีพี่น้องทำงานหนักทำงานเก่งนะคะ บ่มีไผอยากรับมันไปเฮ็ดเมียแหน่บ่ ฮะ
บ่มีเขาเจ้าว่าบ่อยากได้เขาเจ้าว่า
กูว่ามึงปักแต่พี่กับพุ่นก็บ่ต่างกันดอกอ้วนเอ้ย
มันยังกว้างอยู่
<laughs> ยังกว้าง <laughs> นะพี่น้องเหลืออยู่สามไอ้น้องดำนาก็ได้ เซอร์ก็สิถ่ายแล้วก็สิบ่ได้ตั้งกล้องเด้อพี่น้องเนาะถ่ายจักหน่อยหนึ่งแล้วก็สิ ลงไปดำซอยน้อง
ถ่ายแล้วก็
นะคะ ให้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวสาวเอื้อยหน่อยเด้อให้น้องๆสาวเอื้อยแหน่เนาะ หรือผู้ใดอยากสนับสนุนเครื่องดื่มหรืออะไรก็ได้นะ <laughs> ว่ายินว่าเครื่องดื่ม
กำลังหาคน support ค่ะพี่น้องป้ามาหอยเนี่ย
หอยหยัง หอยโข่ง
เสร็จจะได้มาหอยโง่พี่น้องเอ้ย
เออถิ่มไว้โลดให้มันแพร่พันธุ์นี่
แต่เราไม่เอาเราจะเอาแบบนี้ น้องหน่วยใหญ่มาก ดำน้ำค่ะ
หน้าหน้าน้องสาวหน้างามบ่พี่น้อง งามเนาะ หน้าหน้าน้องสาวคน คนนั้นที่สาวเอื้อยให้ก็งาม
พูดเป็นงาม
ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สามสี่ไอ้น้องดำ ดำไวพี่น้องเอ้ย สาวสองคนน่ะ เฮ็ดนาสองอ้ายน้อง โอ้ แล้วเลยเนาะทางนั้นนะ บ่น่าเชื่อว่าสิไว เลยครึ่งแล้วพี่น้อง เลยครึ่งแล้วนะ
ฮะ ที่พวกเรา
เลยครึ่งแล้ว
ออกงาน เดี๋ยวถ้าลงคู่มา
ถ้าพ่อก็ยังไถบ่แล้วงานแรก เราไถแล้วพู้นแหล้ว พอดีเราก็แล้วเลย พอได้เราไถเราขาดแล้วเราก็แล้วกัน ลงต่อเลยนะคะ มื้อนี้สิให้มันแล้วสองงาไร่ สองผาย งานใหญ่ขนาดนี้ เสร็จได้ไงวะสิวะ
แล้วแต่ละปีก็แล้วสองพายแต่ละมือ
ยามเช้านะ
บ่ เออมันจะไล่กันแล้วเศร้าแหละ รอบแรกมาเฮากะ
ถอนกล้า
กล้า แต่ให้นี่ก็ให้ลูกของเขา
น้องสาวดำไวเด้อพี่น้องเอ้ย
มันก็น่าจะได้มาสองคน สามมาตัว เห็นแรกกับไปแดงงัวกับแรกกับไปสองคน
ผู้ใดสนใจน้องน้องหนูก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อจ้ะ โปรโมตน้องอยู่ <laughs>
ยังบ่ได้มีผัว
เขายังไม่สนใจวะ <laughs> โอ้ย อยากนัดสู่เอื้อยก็ได้
โสดมาก็คือค่ะ
พี่น้องเฮ็ดเก่งทุกอย่างค่ะ เขาบอกว่ายังไม่สนใจเรื่องผู้ชายสนใจเรื่องทำงานดีกว่า <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยดำนาเนาะ ดำนาสองสามเอื้อยน้อง เดี๋ยวสิลองไปดำซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ้าเบิ่งตอนเราลงไร่พู้นเนาะ อืม ตอนแล้วแล้วกัน
ขออะไรด้วยเนี่ย
อุ๊ย
ทีนี้
ใกล้โพดลืม อันนี้ก็จะเป็นน้องสาวหล้าเรานั่นเองนะคะ คนงาม
ไม่ใช่เป็นลูกหลงค่ะ
อันนี้ก็สิเป็นลูกหลงว่าซั่น มันเป็นลูกหลงเลยพี่น้อง
ลงอันนี้ค่ะกับเอื้อย
ห่างกับเอื้อยประมาณอยู่เก้าปี
เก้าปีเกือบสิบ
เกือบสิบปี ห่างกันโน่นน่ะสิบเอ็ดปี
เมียไปผ่าตัดมาก็เลยมีใส่กินยาคุมบ่ได้
สิบเอ็ดปีสิบสองปี
ก็เลยได้หนูออกมาค่ะ อืม
แต่กี้นะมีแต่สี่เอื้อยน้องพี่น้องบ่ได้มีอีอันนี้ดอกดำนาแต่กี้ก็ได้ อีอันนี้มันลงมา มันลงมาจ้า
ก็มันอยากลงเห็นไหม
บ่แม่นลงดอก มันตั้งมาเกิดนี่แหละเนาะอ้วน สิลงแนวใดคันลงแล้วสิมาถูก
แม้มันลงเฮ้ย ลงเคยลงนอกเขากลับมาพ่อ
บุญผลา พอไทยสองงานเลยได้ ไว้เฮ็ดงานเดียว งานเดียวแล้วเมื่อยติ แล้วไทยสองงานเอา
พ่อเดียวเดียวเลย คันไทยงานเดียวมันจีไก่เด้มันไทยมันจะเมื่อย เลยต้องไทยแต่ละงาน
เนี่ยพี่น้องไปดำนากันได้ เดี๋ยวสเวยลงดำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปน้องๆดำโดนแล้วขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะตอนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วพี่น้องให้แรกเนาะ ตอนนี้เวลาสิบโมงตรงนะคะ หาลงดำแต่จักโมงวะหกโมงปลายเจ็ดโมง
เจ็ดเจ็ดอย่างนั้นน่ะ แล้วลงไปเช้าแล้วมันก็สิแม่
ป้าสุดเสียหูสายตาได้พี่น้องให้นี่นะ รวมกับคันวันรวมชนะฮะประมาณอยู่สี่ไห่ หน้าบ้านสีเขียวประมาณสี่ห้าไห่พี่น้องเลย
เบิดจ่ายหกสิบปะ
หกสิบป่าใช่
หกเจ็ดสิบปะ
ประมาณแปดสิบกว่า มันลงมาตอนแรกเจ็ดสิบกว่าแม่นบ่
ที่มากวดเกลียดนะพอดีเจ็ดสิบ
เออประมาณแปดสิบ
ประมาณแปดสิบนี่คันได้จ้ะตีบริบ่ฮอด แปดมากของฉันเอาลงมานี่ก็ได้
อืม
เบิดแต่เจ็ดสิบเจ็ด ก็อยากแน่เอาแน่ โอ้ยไปเลยเจอผู้เจอนี่คือกัน
แล้วเลยพี่น้องเอ้ยให้นี่ ไปต่อให้นั่นบัดนี้ ถ้าพอกับคาดแล้วแล้วก็ขึ้นแล้ว โอ้ยอ้วนบ่ได้วิดน้ำใส่เลยตัวนี้ ตกมาโห้ยให้มันแรงก็ยังไข้เนาะ
บ่
ฮายกีกี้ค่ะกีกี้ไอ้กีกี้เอ้ยกีกี้กีเขียวโอ้ยฉันเดินมาฉันก็เดินมาแต่ตัวนะคะ <laughs> กาฉันก็ไม่ได้หิ้วมานะ
เอาที่สบายจ้ะ
อืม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 ไฮนี่ก็สิประมาณ
โอ้ยเนาะ
ประมาณสามชั่วโมงก็เสร็จแล้วไฮนี่ก็ได้ แต่ก่อนอื่นฉันต้องไปกินข้าวก่อนนะคะไฮนี่ก็ไฮเทิงไฮได้ใหญ่กว่าไฮเทิงนั่นใหญ่กว่าเนาะ
ไงเฮ้ย
ไปสู้ซีกันหลาเอ้ย
อันนี้มันม่นแบบม่นนะจะได้ไม่แบบทางใหญ่ๆแรมขังอันเนี้ยมันเท่ากันหมดเลย
โอ้ยนะ
ลูกกับแม่สิกินกันแล้วอืม
<laughs> พี่น้องเอ้ยสันดานมานี่
เสือก็มาค่ะ
<laughs> สวยมาก
ก็เป็นหมาเนาะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆโน้นเด้อพี่น้องเด้อหลังจากขึ้นจากไฮนี่เฮาก็สิเข้าบ้านไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินหน่อยหนึ่งอีอ้วนหาซื้อแนวกินอ้วน <laughs> กินอะไรไม่รู้นะคะแถวบ้านเฮาบ่มีหยังกินดอกพี่น้อง
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากอะไรอะ
จะไปซื้อปลากระป๋องกับไข่มาตุ๋นไว้นะคะเพื่อว่ากินข้าวตอนสายนะคะฉันไม่กินเคยกินข้าวตอนเช้าในเฮือนเนี่ยเขากินข้าวแต่เช้าพี่น้องหกโมงเจ็ดโมงเขาก็กินแต่หนูเนี่ยไม่นะคะแปดโมงก็โอ๊ยจะยังก็เดียวเนี่ยฮะโอ้ยโย่
โอ้
โอ้ยหมาซุ่มนี่
สัวขึ้นมาค่ะว่ะ
เอา เหยียบปลายหมวกกูตั้งไว้หาแหละงมนี่แดดก็คือสิออกนี่แหละ
วันนี้น่าจะขึ้นสายหน่อยนะวันนี้
ไม่เป็นไรขึ้นสายก็ไม่เป็นไร
สวายละกินได้ฉันบอกค่ะ
ประมาณบ่ายโมง
ไม่น่าจะถึงนะน่าจะประมาณเที่ยงกว่า
หาหมัด
ปีแรกนี่เขาดำเขาดำตอนเช้าหรือดำตอนแรงมาคุณเนี่ย
ตอนแรกบ่แม่น
ตอนเช้า ตอนแรกไปดังไฟเทิงนะได้
โอ้ย
หนึ่งนะกับมันมืด
จะอีหยังเด้บ่อีอันนี้ เป็นเดี๋ยวสิแพงลูกแพงเต้าปัดกัดกับลูกโอ้ย
เจ็บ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 
อันนี้คือหน้าหน้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือหน้านาหนึ่งนะคะ
อืมแม่เบิ่ง ของมันมาเดี๋ยวมันสิมาเดี๋ยวมันก็สิหายกันแล้วมาถูกไหม
หาหนึ่ง
นั่นรับอยู่ไฟอยู่มัน
สามหน้าก็สุดเลย
เออ
คนน้อยเราก็ต้องทำอย่างนี้ละค่ะ เอาไปทีละหน้าเล็กๆก็ขี้เกียจขึ้นมาเอาใหม่
มันอันนั้น
แม่น
ดู
ดุย่าง ขี้คร้านย่างเนาะ
ว่าซื่อๆกับขี้ข้าน
<laughs> แต่ก็คือขี้คาน
โอ้ยคือบ่ปัก
ขี้คร้าน
เลยสิ
ฉันก็ว่าฉันว่าครึ่งเลยนะแต่เผอิญว่ามันไม่ครึ่งนะสิ
ทำไมคุณปากอย่างนี้มันไม่ครึ่งนะ ไม่ครึ่งกับเธอเด้แบบนี้ดิ
นี่ไม่ครึ่งนะได้มาเห็นตีเขาเจอล่องถูก
พอเราเหตุการณ์ผ่าน
สามขั้นบ่นี่
โอเคดิ
เฮ็ดสามขั้น สามขั้นพอดีอ้วนเอ้ย สิขึ้นไปกินข้าวสามสี่คำแล้วจะลงมาใหม่
โอ้ย
พี่น้องอยู่หากินข้าวก่อน
มันส่งอย่างยากเลย ผมฟิวหลายหลายคุณผู้ชม
จะมี
ลูกสาวหลาเป็นบ่อยถ้าพ่อหว่านแหจะสิหว่านได้บ่ดิ
โอ้ยจะเบอร์
บ่บ่เราอะ
แล้วค่อยไงแล้วอันนั้นเจ็บนิ้วแล้ว
อิหยัง
คันคอ
น่าจะไปปาด
เขาเจ็บนิ้วทองบีละอ้าว
แล้วดำหน้าจะไปปาด
ไปสิไปหรือบ่บ่ไปสิบ่ไป
โอ้ยจะขึ้น
โอ้ย
เพราะนะ
โอเค พี่น้องเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ฝากเป็นกำลังใจน้องๆหนูด้วยนะคะ
แล้วดำหน้ากา
อืม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
อยู่ได้แล้วก็อยู่ โอ้ยเพิ่นผู้ดักหน้าสึกนะ
พี่นาเห็นหน้าวานเวิร์ดบ่ต้องมาดับ
อืม
เรียบร้อย
เนาะ
จบ
พี่น่ะเฮ็ดหน้าว่านให้ใหญ่นี่ ว่านโลดพายนี่ ว่านโลดพายนี่ทรมานเจ้าของหลาย
ดำเอาแต่ให้หน่อยพอ
แน่ให้นอดสี่สิบปลายให้เลย
หาสิบ
เออห้าสิบ
หาสิบสาม
หก หกสิบไข่เยอะไปจ้า จะมัวเกับดัก
ไร่ใหญ่นี่หว่านเอามันก็งามอยู่แล้วข้าวน่ะ
น้ำบ่บุก
อืม น้ำมันถึงอยู่
ว่าได้นะมันแค่นี้นะ
โอเค พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปหากินข้าวก่อนเดี๋ยวลงมาใหม่